สอง
เดี๋ยววะ
ดาวสาม
ตรงกูมี สองทางที่อะไร
เอ แล้วก็
มึงเป็นสอนรามเหรอไอ้เหี้ย
โลโลกับเรามีกับเรามี
ดาว
โอ้ผู้หญิงตามหา
ทำไปก่อนไงทำไปก่อน ก็มาเป็น ของ
มีแบบโง่
เอ้ยเพื่อน ไปแอบดาวอยู่คนเดียว นี่
นะ
อืม
อุ้ยอุ้ย
ตาย
มึงมึง
ตายมึงอะไรนี่มันมาแล้ว
สองหัว
โอเค
เล่น
เอ้าพี่ไม่โอเคไปกูพวกทีดีกว่า
ก็ ก็ดีอยู่ มึง
มันโดนกูกระโดดยิงมาแล้ว
นี่กูมาอยู่ เนี่ยกูกูสามสิบ
หน้า
อะไรวะ
เป๊ะๆหวยออกสามศูนย์ชัวร์
เยโด
ขอปืนมา
ล่าสุดกูยิงไหวได้ เอ๊ะ
เฮ้ยนี่กูจะยิงหัวอย่างเดียวไม่ได้นะกูต้องอัดตัวว่าเรากินปลาน้ำจืด
มึงกินอะไรมึงกินปลาน้ำเค็ม
เออ
มึงกินอะไรหูฉลามเนี่ย
กูกูกินแต่ปลานิลนะถ้าปลาน้ำจืดอะกูไม่กินปลา ปลาน้ำจืดมันคาว
มึงกินปลาโอป่ะ
โลพี่ข้างบนครับบน
อุ้ยเอาหน่อยมันเจ็บแล้วฮัลโหล
สวย
มึงยิงไปกี่นัดวะ
มันเจ็บมันเจ็บกูยิงเข้านัดเดียว ประมาณ
ไอ้เหี้ย
ดักทำไปดักไปทำ
คาชุดมอต้นว่ะยิงกูเหี้ย
เห็นปะ ขาดขาดขาดตัวตึงไปอ่ะ เอาทีเดียว
เหี้ยเหี้ยไอ้ ตายแล้วไม่ตายตายเพราะระเบิดโอ้สุดยอด
ใช่ไหมมันน่ามันน่าหงุดหงิดมากเลยเบิด
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ระวังระวังระเบิดระเบิดแม่งกูนึกว่าล็อกตัวไอ้เหี้ย
แม่งวิ่งตามมาด้วย
อุ๊ย ถ้ากูเล่น ตาย
โอ้ไม่ไหวไว้เหี้ย
นี่ดูให้
โอ้โห
เนาะ
ดูอยู่เพื่อนแต่แค่ลืมบอก
เอา วิ่งมานี่
วิญญาณแล้ว
เฮ้ย
โห
สรุปมันอยู่ไหนวะ
บ้านบ้านบ้าน
บ้านไม้ซ้ายมือ
เปลืองไอวอลเลย
อยู่บ้านไม้ซ้ายมือ
โอ้
เกือบแตกแล้ว โดนหัวไปสองเม็ดเลย ปัญญา
เอาให้ตาย
โอ้ยเน็ตปิงโอ้
อีนั่นเอ้าฮัลโหล มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรง ไปแล้ว ไอ้ก๊อฟ
เออกูกำลังไปกันนึง
เพื่อนอยู่ มันมันต้อง มาชุบกูหน่อย ชุบกลับมา เลยขึ้น
อยากตกไอ้เหี้ย
กดได้ เอ็ม วี พี เลย
โคลาอร่อยกว่าอาหาร
โอ้ยใครได้ เอ็ม วี พี มาหล่อเกิน โอ้ยเหี้ยคนได้ เอ็ม วี พี โคตรหล่อไอ้สัตว์